สวัสดีวันสงกรานต์แฟนบอลสุพรรณบุรีครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพอยู่กับครอบครัว ขอให้มีความสุขครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ขอให้แฟนบอลสุพรรณบุรีทุกคน มีความสุขกับวันสงกรานต์เดินทางปลอดภัยครับ ก็ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์กับครอบครัวนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยครับ มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ก็ขอให้แฟนบอลทุกคนนะครับ ที่คนที่เดินทางหรือคนที่อะไรขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางโดยปลอดภัยก็ ขอให้ แฟนบอลทุกคนให้กำลังใจทีม Suphanburi FC ครับ ได้ขึ้นชั้นกลับไปที่หนึ่ง ด้วยกันนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ไทยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ แฟนบอลท่านไหนที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
สวัสดีวันสงกรานต์
ครับก็สวัสดีวันสงกรานต์ครับแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีทุกคน ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับสำหรับปีใหม่ไทยก็ใครเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดอะไรก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
เดี๋ยวพร้อมแล้วเว็บก็บอกพี่นะ
พี่เอาไปลงแน่เนี่ย สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ เดินทางไปไหนก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ใครที่กลับบ้านเดินทางไกลก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ มีความสุขมากๆในวันปีใหม่ไทยปีนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยของพี่น้องชาวไทยนะครับ ใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ อยู่กับครอบครัวให้มีความสุขรวยๆเฮงๆครับ
สวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทย
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ปีนี้นะครับ ผมก็ขอให้แฟนบอลชาวสุพรรณบุรีนะครับ มีความสุขมากๆครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ส่งสมปรารถนาทุกประการนะครับผม ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอวยพรวันสงกรานต์แต่ว่าวันนี้ผมล่ามส่วนตัวผมมาแปลเป็นภาษา บราซิลเลยภาษาอังกฤษนะครับ วันสงกรานต์นี้
วันสงกรานต์นี้
ขอให้ทุกท่าน
ขอ
ให้ทุกท่าน
ขอให้สุขกัน
มีความสุข
มีความสุข
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
วันนี้วันสงกรานต์ครับ
วันนี้สงกรานต์ครับ
สวัสดี วันสงกรานต์นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ของคนไทยนะครับ ก็ในปีนี้ก็ผมในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ ก็ขออวยพรให้แฟนบอล ที่ให้กำลังใจ เชียร์ Suphanburi FC นะครับใน ปีนี้นะครับ ขอจง เดินทางนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ตลอดถึง ให้มีความสุขนะครับ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับใน ปีการแข่งขันในปีซีซั่นนี้นะครับ พวกเราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็เต็มที่นะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลแล้วก็ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับจงดลบันดาลให้แฟนบอลชาวสุพรรณทุกคนนะครับ ตลอดถึงครอบครัวให้มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยตลอดระยะ เวลาการเดินทางครับผม
สงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยแข่งครับแข่งครับแข่งครับวิดีโอ เอาใหม่เอาใหม่ก็วันสงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข
โอ้โห
แข่ง
ไม่ได้
เรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์